เฮ้อ มื้อเที่ยงแล้วไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยแวะร้านลุงผ่อนเจ้าเก่าเจ้าเดิม เข้ามาแล้วก็ตกใจคน คนเยอะเกิน หิวก็หิว ก็เลยรอนานเป็นพิเศษเลยวันนี้ เฮ้อ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราสั่งแกงปลาคังไปแล้ว เนื้อเน้นๆ น้ำเน้นๆ พริกแกงเขาอร่อยเด็ดถึงใจเลยก็ว่าได้ สั่งข้าวสวยไปจานหนึ่ง โอ้โห ใจแทบขาดนะ ข้าวสวยร้อนๆ พร้อมกับแกงปลาคังขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน อร่อยอย่าบอกใครเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อมา มาสั่งที่ทอดมันปลากราย ซึ่งอร่อยแล้วก็นุ่มลิ้น มีน้ำจิ้มรสเด็ดผสมกับแตงกวาไปด้วย และเมนูสุดท้ายคือต้มยำปลาคัง กินแล้วก็ชื่นใจ แสบคอเพราะอะไร รีบกินจัดจนกระทั่งข้าวหมดจานเลย